สวัสดีค่ะ พี่น้องสาวมลคนอีสานค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาล้างจิ้งหรีดเด้อจ้า จับจิ้งหรีดที่สาวมลเลี้ยงไว้มื้อนี้สิ พาพี่น้องเอาไปคั่ว ล้างจักสองสามน้ำเด้อจ้า นี่ก็คือจิ้งหรีดที่ล้างแล้วเด้อค่ะพี่น้อง บัดนี้ สิเอาไปคั่วเด้อพี่น้อง เอาใส่กระทะ แล้วก็คั่วแบบเตา ถ่านบ้านบ้านนอกเรา มันจั่งหอม จั่งแซ่บ แล้วก็เติมน้ำนิดนึง คั่วไปเรื่อยๆนะจ้า เติมตะไคร้ใส่นิดนึง บ่ให้มันคาว บัดนี้ก็ ปรุงรสด้วยเกลือนิดนึง ให้มันมีรสชาติ คั่วไปเรื่อยๆ จนน้ำจนกว่าน้ำมันสิบก คั่วไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆพี่น้อง คนบ่อยๆเลยจ้ะ เพราะว่าคันบ่คนมันก็สิไหม้ จิ้งหรีดสาวมลเลี้ยงไว้จ้ะ ถึงเวลาเดือน เดือนกว่าแล้วพี่น้องมันออกไข่ล่ะ จับมาคั่วขาย ได้นิดๆหน่อยๆก็เอาจ้ะ พอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำ ย้านมันบ่ทันสุกค่ะพี่น้องเติมน้ำอีกก่อนนิดหนึ่ง คั่วไปเรื่อยๆเด้อค่ะจนกว่าน้ำสิบก อันนี้หม้อที่สองจ้ะ เราต้องคั่วไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องประมาณ ยี่สิบสามสิบนาทีค่ะมันจั่งสิสุก น้ำใกล้สิบกแล้วค่ะ ใกล้สิสุกแล้ว อันนี้ก็คั่วมาได้ เกือบสามสิบนาทีแล้วค่ะ มันจะสุกแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งน้ำน้ำมันเบิดแล้ว สาวมลใส่น้ำหลายอยู่ น้ำมันสิบกเบิดแล้วค่ะ คั่วจนกว่าให้มันแห้งๆแหน่จักหน่อย ให้มันสะเด็ดน้ำให้มันแห้งๆมันก็สุกค่ะพี่น้อง นี่เริ่มสุกแล้วเด้อค่ะ แซลมอนก็สิเทใส่หม้อหมู่มันเด้อค่ะ อันนี้คืออันที่คั่วสุกแล้วเด้อค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาไปแพ็คใส่ถุง เอาไปชั่งกิโล ชั่งเป็นขีดเป็นขีดเด้อจ้ะ ค่ะ อันนี้ก็แซลมอนก็เอามาใส่ เอามาชั่งตาชั่งใส่ถุง ถุงละขีดกว่า บัดนี้ก็สิอันเอาไปขายถุงละยี่สิบเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สิขอจบไว้แค่นี้เด้อค่ะ ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวมลคนอีสานให้แน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้สาวมลเด้อค่ะพ้อกันในคลิปนั้นคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ